ครับสำหรับการรับเรื่องราวร้องทุกข์รวมไปถึงเรื่องร้องเรียนต่างๆจากชุมชนนะครับทางทีมข่าวฮิตนิวส์ของเรายังเปิดรับอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเราไปที่ชุมชนทุ่งรวงทอง พัฒนาแบนชโดในเขตคลองสามวานะครับที่นี่ร้องเรียนมาในเรื่องของไฟสองทาง ก่อนที่จะเข้าชุมชนไม่เพียงพอนะครับทำให้ที่ผ่านมามีประชาชนหลายรายนะครับที่เกิดอุบัติเหตุเพราะบริเวณดังกล่าวเป็นทางโค้งและไม่มีไฟทางนะครับ จากกรณีที่ชาวบ้านในชุมชนทุ่งรวงทองพัฒนาแบนชโดเขตคลองสามวาแจ้งเข้ามายังทีมข่าวฮิตนิวส์ว่าประสบปัญหาในเรื่องของการติดตั้งไฟทางส่องสว่างเข้าชุมชนขาดช่วงทำให้เกิดอุบัติเหตุเวลากลางคืนหลายครั้ง ล่าสุดทีมข่าวฮิตนิวส์ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงถึงปัญหาดังกล่าว โดยนางสุการดาสมมินประธานชุมชนเปิดเผยกับทีมข่าวว่าตั้งแต่ต้นทางเข้าชุมชนมีการติดตั้งเสาไฟฟ้าและไฟส่องสว่างมาตลอดระยะประมาณสามร้อยเมตร แต่พอถึงทางโค้งก่อนที่จะเข้าชุมชนมีการเว้นระยะการตั้งเสาไฟฟ้าและไม่มีไฟส่องทางอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรทำให้เวลากลางคืนบริเวณตรงนี้มีความมืดมาก ซึ่งผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ที่ไม่ทันระวังหรือไม่ชำนาญเส้นในเส้นทาง ไม่สามารถสังเกตเห็นทางโค้งได้ที่ผ่านมามีผู้ขับขี่รถ ตกลงคลองบริเวณโค้งดังกล่าวจนได้รับบาดเจ็บสาหัสมาแล้วหลายรายจึงอยากขอร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายโยธาสำนักงานเขตคลองสามวา และการไฟฟ้านครหลวงเข้ามาทำการติดตั้งไฟส่องทางที่ขาดช่วงเป็นการด่วนเพราะทางชุมชนหวั่นที่จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน รวมถึงช่วยลดจุดเสี่ยงในการก่ออาชญากรรมในช่วงเวลากลางคืนด้วยเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีความเปลี่ยว
ความเดือดร้อนของชุมชนก็คือการที่ว่าไฟทาง บางช่วงสว่างบางช่วงไม่สว่าง แต่ตรงเนี้ยมันจะห่างมาก ก็คือตรงนั้นสี่แยก แล้วตรงนี้เป็นทางสามแยกแล้วมีร้านค้าบางทีรถออกมาจากร้านค้า แล้วก็รถทางมอเตอร์ไซค์ส่วนมากมอเตอร์ไซค์มาก็จะมาแรง มันก็จะมามีอุบัติเหตุแถวๆนี้ค่ะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับไฟทางของเขต เข้ามาดูบ้างว่าทำไมมันถึงได้แดงเป็นบางช่วง มันดับเป็นบางช่วง แจ้งไปต้องหลายรอบก็ยังไม่เข้ามาดูเราสักทีหนึ่ง